เอาันสีาาฟ้าแล้วเอาบนกาแฟขี้เห็ยนทุกคนเนี่ยคนเอาไปตากเปลี่ยนหลังจากเอาเอามาจากเก็บขี้เห็ยนมาเลยก็มาตากเปลี่ยนเลยแล้วก็เอาไปสกัดไปขวบไปยังนู้มันสหนีหอมได้ทุกคนเนาะเป็นสรสชาติดีหอมสุดๆเลยแหละนี่กรอบกรอบแห้งนา้องตัว Cập nhật kỳ niệm Sao Kín phần xào phân bố như một thứ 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 phần thứ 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 này <laughs> oh. thứ nó thứ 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 ไปดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่สองบบาเพย์แนวเนาะตอนนี้บ่าเผยอยู่ที่หานกะเพรหมืองปากซองนะทุกคนเนาะหานกะเพรหนึ่งเก่าเจ็บหนึ่งตั้งอยู่เมืองปากซองแข็งเกับระสมนี่ทุกคนเท่าสีเห็นเปินเขียนใบเนาะเป็นหนังสือไพ่ฝาเล่าไพ่ฝาเล่าปากซองบดหยาเนาะหคือว่าตึกดังกาว ดิกดังกล่าแต่สมัยก่อนอเพิ่นเหตุเป็นพวงไฟฝ่านะทุกคนเนาะพวงไฟฝ่าแต่สมัยสงครามก็ไงพาลเดสิบเอเนาะเพินเขียนใส่ยื่เทิ่ในว่าห่านากาแฟหนึ่งเกาเจ็ดหนึ่งนายนได้ส่วง1ันกล๊ลอยเจ็ดเอ็กสถานที่ดังเกากับซีมี ปลาลูกระเบิดลูกซ้อนต่างๆเนาะเศษเรือของสงครามแหละเสนเอปลาไหวนะนี่ให้ทุกคนเบิดงด่านลมเลยมีแต่ลูกปืนแต่สมัยก่อนแต่สมัยสงครามเศษเรือที่มันแตกแล้วเสนเอามาปลาไหวส่วนที่ว่าท่านแตกเขาก็เอาลูกขีดเจือขีเจียมือยังออกเป็ด นี่แม่นสินส่วนของยุ่นเด้อทุกคนนี่สินส่วนของยุ่นตกแต่สมัยสงครามคนเ,เนี้ยเนาะเพิ่นเอามาเก็บพักษาไว้อยู่ในนี้เนาะให้รุนหูุรุนรานได้เบิ่งได้เห็นนี่เป็นสินส่วนของยุนเนอดนี่เป็นสินส่วนของปืนแต่สมัยก่อนเนาะแต่สมัยก่อน ปืนแต่สมัยก่อนปัจจุบันในอาสถานที่ดังกก่าวนี้เพิ่สางเป็นหานกาแฟเนาะเป็นเกียนป่ายใสด่านถึงเก่านึ่งหนึ่งเก่าจหก็คือพันกร่ารอยเจ็ดสิบเอ็ดนอาจจะสารางตึกดังกก่าวนสางในปีพันก่อยเจ็ดสิบเอ็ดอาจจะประมาณนนเนาะแต่ว่าขอมูลบนในใจให้ทุกคน แต่ก่อนเป็นตึกดังกล่าวนี่ยเป็นเถียเป็นห้องไฟฟ้าเนี่ยเป็นเขียนหนังสือตรงใหญ่ใช่ไห้องไฟฟา้าเมืองปักซองแต่สมัยสงครามหมดแล้วเนาะถือว่าตึกตัวนี้แต่สมัยสงครามหมดเลยตึกเกา่าเอาลูกซ้อนไฟซ้อนไฟแต่สมัยสงครามเป็นา,าักเขวนไว้ด้านในเด้อคนนี้ ลูกระเบิดถือว่าเป็นเศษของสงครามแต่สมัยก่อนเอนเอามาเก็บผักซาไว้ปัจจุบันเ็นเห็ดเป็นหา่านกาแฟจะเศษลูกระเบิด สิ้นสวนของยนต์สิ้นสวนของลูกละเวิดลูกซ้อนไฟที่ว่าถิ่มในปังสงขามเอาเขาสิเดินทางไปหานกาเฟ่ขี้เห็นอีกบันหนึ่งไปครับน้องสาวเพื่นไปกันตอ ตอนนี้เราเผยมาหอดเลยเด้อมาหอดแล้วกาแฟบาร์ลักซีสิบห้าเนาะกาแฟขี้เห็นทุกคนกาแฟขี้เห็นเนาะนี่อ่านเป็นอ่านเป็นอยู่ลักซีสิบห้าทุกคนนี่สบายดีสบายดีสบายดีนี่กาแฟขี้เห็นด้วยว่านี่สดๆเลย มันกำลังเก็บมาด้วนี่นออ้องเก็บเออจะเอาเข้าโซ่ไว้โซ่กำลังเก็บมาอะไรนี่ถูกคนขี่เห็นมากินบากาแฟกันเหมือนจะเอาไปสกัดนอ้องที่ว่าเป็นกาแฟที่ว่ามีรสชาติสุดยอดได้เลยทุกคนสำหรับกาแฟขี่เห็นนนะ้นองเคยชิมหรอือเปล่าน้องเก็บเ,เคยเคยชิมหรอือเปล่ากาแฟขี่เห็น ท่านในซีมีเถือเนาะสีฟ้าทุกคนไปรอเบิรงเจะคข้องหานรถสีฟ้ารอเบิร์กทุกคนเสียเพี้ยจ้าข้องหานคนคนสีฟ้าไปรอเบิรงนี่กาแฟขี่เหี้นรถดนี่น้องสาว่นสีฟ้ารอเบิร์กกาแฟี่เหี้นทุกคนคนนอปลากตาเปลี่ยน หลังจากเอาเอามาจากเก็บเขียนม้าอะไรก็มาตากแดบนี่แล้วก็เอาไปสกัดไปขวัวไปยังโอ้มันสีหอมเลยทุกคนเนอะเป็นสรสชาติดีหอมสุดๆเลยแดดนี่นี่กรอบกรอบแห้งเนาะอ่าตัวขกริงเอนอืมข้าวเกรขิงเอ็นนี่กินวะเจ้าเป็น บ่อยู่พุ่นลดสาดหอมสุดๆเลยเพิ่นว่าราคาก็แพงอีกสิถามราคาเจ้าของร้านเพิ่นนี่นี่ซโตมันอยู่นจนอยนี่โอ้ขี้เนสดๆเลยนี่กินแต่มักกาแฟนเดียวน้องเนนี่เนาะแต่ว่ามกล้วยหรือว่ามกไม้ชนิดอื่นเพิ่นบ่ให้กิน เอาให้ก <c oughs> ินเอาเอาแต่มักกาแฟแน่เดียวให้ให้มันกินเอาให้กินกาแฟแล้วมากินมาน้างกาแฟเก่าอือไปเบิ่งด้านนี้มีตะเงินหมดนี่นเลี้ยงเียนประมาณ4-50โตนนทุกคนนี่เพิ่นจะเกือมักกาแฟโดยเฉพาะตเงินนี่แหละตเงินบ่ดีเนใหญ่เลยนี่นบ เอาเงินยใหญ่ก็โอ้โหนี่เงิ้ยงหนึงเงี้น้อยเนาะนี่แหละตัวเงินทุกคนนี่เพิ่นเอาเต็มหกกาแฟให้มันกินในเดียวนะทุกคนเนาะโอ้เงินใหญ่เนาะอือตัวน้อยวะตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีเม็ดนี่ตัวนี้เพิ่นนอนอยู่ในกระบอกไม้นี่นอนอยู่ในกระบอกไหม หลายโตเลยได้น oh, ี่ตัวนี้นอนอาบแดดอยู่เนี่ยขี่มันทุกคนขี่เงี้ยอ๋อมีตะบักกระเพาะสดๆเลยขี่เงี้ยตัวใหญ่โตน้อยอ่ะถูกนี่เด้ตัวนี้นอนนอนสบายตัวนี้ จ้าตํนครี่เจ้าของกิจการโอ้ยบ่ทราบว่ามีจักโตนี่ทั้งเบดอัน70กว่ามี70กว่าโตพิ่นเนาะแม่นถือว่าเกือจักครั้งไเทื่อนึงมง9:00น12:00นโอ้9:00น12:00นอาแต่มากาฟนเดียวบ่หันกินเพิ่นเ่นเอาอาหารกโอ้เอาแต่มากาฟสุขๆเนาะแม่ๆอ ซื้อมาตัวนึงเท่าไหร่อันี้ตัวไหนเกิดลูกเท่านั้นก็เอ่อมีมีเยอะไหมเยอะเนี่ยลูกมันอยู่ดิโอ้โหเด็ลูกมันอันนี้ส่ตัวโอ้เกิดสี่ตัวมั้งแม่เ่นสี่ตัวมีลูกมันสี่ตัวกันปะมันเกิดลูกโอ้โหกลงขักดีเนาะเอออกโ้มาประทานเลยกงอืมนี่เห็นยังนี่ โอ้เห็นทางขอนอนเห็นทางขอโอ้หนีมากรเพาเซียวมะเกลเพื่อนวนี่โอ้เหลือมันกินแล้วโอ้มันเออมันกินแต่นะาเอ็นบอนี่โอ้มันกินแต่นะามันเดียวเดียว เนีนี่มื้อน้เฮาเกือตัวนี้โอ้เพิ่นเอาต่มักะเพงงามๆแม่นมักะเพงงามๆถือว่าเพิ่นสิเลือกกินเนาะเพิ่นเามกะเพเกรดได้นี่มเกือกินนปโอ้นสิเกลือแบบนี้แม่นอันนี้เอาสนได้ขี้นีัน ขีมันเพิ่นเก็บเก็บออกมาเก็บออกมาแล้วเ,เปลี่ยนนอะไรน้าตากหลังจากตากแล้วแล้วเข้าไปไปมักกันเอามาตากทีน,นี้สถานทีตาก ทีบ่อนตอากาแฟเพฟ่ฝนปอทุกตากสเพาะกาแฟขี้เห็นโดยสเพาะโอ้กาแฟขี้เงียนนี่มันชิดเป็นสรสชาติไใดอ่ะโอ้แซ่บเป็นยาวสามกุญซุ้มมันมีจกเกตหอยอ่ามีมีมสามเกตสามเกตแม่นห้อมเด้ขายใครย่างไรเราเราสูบังเลโลหนึ่งเจ็ดล้านคือขายโอ้โลหนึ่งเจ็ดล้านกี่แม่นขัวแล้วโอ้ขัวแล้วสำหรับขัวแล้วแม่นอืม จะมีให้ชิมให้มีโลหนึ่งเกียรติลานอะไทุกคนเวนธรรมดาอะไกิจกรรมเห็นบอกง่ายเลยอันนั้นสำหรับกับพี่กีเห็นนี่สปอยแกลงอยู่ซักมีบอลเดียวเหรออ๋อมีลายบอลได้มีลายบอลเหรอแมนบอลมีนจะค่อยมีลายบอลมีลายบอลคิดว่าแต่มีบอลบอลเดียวนี่มีลายบอลต่ำอออต่ำมือเอาแมนเข้าไปขวัวขวัวอะไรก็มาบดได้บแบบนี้เนาะแมน จะได้ลูกค้าช้างากได้รถของเรารถนะจะได้เม็ดเขาก็ลับราคาแพงเนาะตามเพิ่์ลว่าโล่นังเก็บแสนโล่นึงจะเก็บหลักเก็บล้านแม่ก็ถูกต้องก่อนดูนได้กินในร่องคอมเมนต์บางนเด้อใดรเกิดได้กินสำหรับกาแฟกินเนี่ยรสชาติเป็นยังไงมันคุ้มจริงมันกับโบเพลงไหนขั้นเฮาคิดไรใส่ไหมนะโล่นึงนี่เฮามาเฮ็ดเป็นเลนะ สอดเอสเปสโซ่เนาะสิบกรัมมันก็จะได้อยู่ร้อยจอกต่อหนึ่งกิโลถ้าเอามาหารใส่นก็ซื้อจอกหนึ่งเจ็ดสิบพันเอาไปเห็ดตุรกิจไปขายต่อเนาะแม่นถ้าวไปกินเองนะกินเองหรือไปขายต่อสมมติว่าเขาซื้อไปนี่ต้นทุ้นจอกหนึ่งเจ็ดสิบพันเขาไปขายจอกละแสนฮะแล้วก็โมนาเกียรตอขายได้ตัวนี้เขาขัดออกตัวมันกี่ลายเนาะแม่นตัวมอดตัวแมงตัวนี่ <gesch> แล้วออกเบิ้ดนะเพ่อาตัวเกียรเอสดๆไดยนี่ทุกคนเอาเม็ดดีๆงามๆเลยเออเม็ดฮักเม็ดมอดเม็ดแมงเดาลออกเบิ้ดคือปากซองนี่จากบอลกาแฟกี่เห็นที่กขาขู่ทั้งว่าดีว่าดีใส่เลยแต่ว่าตัวนี้ซื้อเสียงนี่เป็นหันเพื่อนนี่แล้วเนาะงหันเสียเพียรนี่นะอะไลักซี่จิ้มหายถือว่าคนดังๆนี่ไล่ด้ยเดี๋ยวมาอาไทยมาสัมผัสมาสิมเนาะ คกคกมือทุกคนคกแบบตำเขาสมัยก่อนแหลกจำได้จำหนึงกับพ่อว่ะต้นแ้มแหลกเม็ดหมนแล้<อ>เขาไปฟัดเอาเแบ,บเขาเนาะแม่แหลกประมาณเก้าบบหละถือว่าในกีเพื่อนน้องว่าตำนี่มันเพื่นขัดมาขักแน่แลว้วนี่เป็น ในเกียริเออะสำหรับ,บเฟเครยนสสีฟเราต่าร้อนเอกจีริสต่างหลายล็อกอ็ฟด,ด,ดออกก้อนแล้ับ็ลังไหม ฟัดออกนนโอ้นสีฟัดออกแบบนี้โอ้เอาแตกากากมันออกเนาะมอ้ต้องไปฟื้นการฟาดเดา <c oughs> แบบไม่เยี่ยงแน่นอนเจากันลยเนอะ <c oughs> การเนี่อะไรฟัดตัวเป็นนี่ไงมันออกน้ำแน่นอ่ะเนี่ยไหนเออเผื่อว่าเป็นปัดเข่าเป็นแน่นี่มามาฟัดในกับพี่ต่อหลังจากฟัดแล้วเอาไปขวายหน่อยันเนาะก็ไปใจโอ้ไปใจเก็บในมันออกอีกวะได้เอาเต่ในดีๆโอ้เอาแต่ในเกียร์เออีกบัดนึ่งเลยจังไปขวาย ต่ำบเบิอกัไไปตำไม่เอีหน่เออหานกาแฟเนาะหานกาแฟนั่งกเีบนั่งรการหานกาแฟลักซี่ใชหมนกาฟขี้เหร่เดียวมาหลอกแบบสำหรับคลิปนี้เ่เผยกับสีขจบคลิปเพียงสามีเด้อทุกคนขอบกขอบใจที่เขาดึงขอบ้มติดตามชมเราเผยเนาะมันมาด้วย